สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact วันนี้นะครับจะมาทำกิจกรรม แฮงเอ้าท์ ของ Lynette นะครับเป็นตัวละคร สีดาวของเมืองฟอนเทนนะครับนี่เป็นน้องธาตุลมหูแมวนะครับเป็นพี่น้องฝาแฝดกับลินนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม quest กันเลย คำเตือนนะครับเนื้อหาใน quest อาจมี spoil ถ้าเกิดใครไม่ชอบ spoil นะครับก็ปิดเสียงแล้วก็ตอบ choice ตามผมได้เลย เปิด quest มานะครับก็มาหา lynette ที่กำลังคุยกับน้องแมวตรงนี้ได้เลย ถึงตรงนี้นะครับเขาก็จะมี choice เป็นตอนจบของแต่ละแบบนะครับ loop แรกอะผมแนะนำให้เลือกช่วยบอนนี่ก่อนนะครับก็คือ choice นี้เลยเพราะว่าพอเราเล่น loop นี้นะครับเราจะเข้าใจเนื้อเรื่องของตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
バーニーの飼い主。小舟の残骸。ここじゃない。
หลังจากเรามาสืบเบาะแสใต้น้ำนะครับ ก็พอเราสืบมาตรงนี้ให้เราสังเกตตรงโขดหินนะครับ เขาจะอยู่ตรงนี้นะ
見つけた。報告しに上がる。
เราเล่นเนื้อเรื่อง quest มาเรื่อยๆนะครับก็จะมาถึงตรงนี้นะครับเป็นการใกล้ปิดคดีแล้วก็ให้เราเลือก choice ตรงเบาะแสของเมืองพอยซันนะครับข้อแรกได้เลย
マレシオセファントムが。
ถึงตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราเลือก choice เพื่อหาเบาะแส ให้ได้มากที่สุดถ้าเรายิ่งหาเบาะแสได้มากที่สุดนะครับก็เราจะมีแต้มต่อในการ์ด ไปสู่ตอนจบแบบ ที่เรารู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพยายามหาเบาะแสที่ถูกต้องที่สุด นะครับก็ตอบตามผมได้เลย
偽造ロシの痕跡ですら家に持ち帰。ベノアは昨日の夜にバーニーに偽造ロシを隠し、実際ベノアも手紙の差出人も。ベノアが密輸。うん、ベノアの話、最後の不審点は。
推理モード終了。
おとなしくついてきなさい。
おい、乱暴はよせ。
นี่นะครับพอที่เราจะมาเป็นตอนจบนะเราจะได้แบบโบนัสปัจจุบันนะครับก็คือที่เราตอบถูกมานะครับมันจะบวกแต้มให้เรา5บวก5บวก5บวก5นะครับก็เป็น20แต้มแล้วตอนนี้คือเราเปิดการ์ดไหนอ่ะก็มีโอกาสชนะสูงนะครับ จั่วไปเลย1ใบ ก็รวมกันเป็น23แต้มอันนี้ก็คือเราชนะแน่นอนนะครับ
あら、まだ何か用？
うん、やっぱり。
急に何の冗談よ。
だって彼は何も知らされてないから。ずっとおかしいと思ってた。
ตรงนี้นะครับก็คือเป็นการเปิดโปงคนร้าย
ピエールはどうしてバーニーとペンダントを家に持ち帰る。
เหมือน last boss นะครับ
それは彼の一切マレシオセ・ファントムが訪ねてくる。でも実際のところ。
ก็คือเจแว่นคนนี้แหละนะครับ คุยเล่นไปเรื่อยๆนะครับช้อยมันจะขึ้นมาเราตอบอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าพล็อตเรื่องหลังจากเราชนะ การจั่วการ์ดรอบนั้นไปแล้วอะนะครับแล้วก็ อันเนี้ยล้มเหลวก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่ส่งผลต่อเนื้อเรื่องนะครับ
もういい。話すことなんて何もない。
ตอนจบแบบแรกได้มาแล้วนะครับผมจะอธิบายเนื้อเรื่องนะครับก็คือ lynette นะครับไปเจอน้องแมวหลงมา1ตัวนะครับก็คือ story คือเราช่วยกันตามหาเจ้าของน้องแหละไปไปมามาน้องไปพัวพันกับคดีนะครับซึ่งเป็นคดีที่ค่อนข้างรุนแรงเลยเป็นการลักลอบขนของที่ผิดกฎหมายนะครับโดยการให้น้องสัตว์ กินเข้าไปนะครับก็จะอยู่ในท้องของน้องอะไรเงี้ยค่อนข้าง dark เลยนะครับเนื้อเรื่องก็คือเจ๊แว่นนะครับที่เป็น last boss เนี่ยเขาก็ป้ายความผิดต่างๆโยนความผิดให้กับ ผู้สมรู้ร่วมคิดซึ่งเขาก็ผิดอยู่แล้วนะแต่ว่าหมายถึงว่าจะเอาตัวเองรอดอยู่คนเดียวแต่สุดท้าย lynette ครับก็สามารถจับ
メリュジーヌはフォンテーヌの誇る美しき生命体だ。
เจแว่นได้เพราะว่าหลุดโปะมาหลายรอบนะครับก็จะเป็นตอนจบเรา
彼女の子は良い関係を築いたが、
นัดกันมาเล่นน้องมาดูน้องแมวนะครับที่บ้านของลินเนตนะครับ
決して傷つけたりしないよ。
ซึ่งมันค่อนข้างใช้เวลานานเลยสำหรับ quest นี้แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น quest นี้ก่อนผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆจะเข้าใจเนื้อเรื่องแล้วแบบ จะเอ็นดูน้องแมวบอนนี่นะครับผมก็เอ็นดูนะเนื้อเรื่องค่อนข้าง dark เลยถ้าใครชอบก็ลองเล่นดูนะครับส่วนตัวผมว่า quest สนุกมากๆเลย ตอนจบแบบต่อมานะครับก็เป็นอีก loop หนึ่งก็คือ น้องไขคดียังไม่เสร็จนะครับให้คนอื่นมาจัดการต่อนะครับ ให้เรากลับมาตรงนี้นะครับ
水の味は、
ก็คุยเพื่อปิดคดีเหมือนเดิมนะครับ
実に。
ตรงนี้นะครับก็จะมีวิธีจบแบบ2แบบก็คือคุยกับ lynette แล้วตอบหาเบาะแสให้มันผิดนะครับกับอีกวิธีหนึ่งคุยกับเจแว่น กองตำรวจได้เลยนะครับ
おとなしくついてきなさい。
おい、乱暴はよせ。
ถึงตรงเนี้ยเขาจะเลือกให้เราเลือกการ์ดนะครับซึ่งเราเลือกยังไงมันก็น่าจะต่ำกว่า20อยู่แล้วนะ อ้าวมันดันสำเร็จนะครับอันเนี้ย คืออันนี้ผมดันดวงดีนะทุกคน เอาใหม่อีกรอบนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอ่ะถ้าได้แต้ม20อ่ะก็กลับวนมาเล่นใหม่นะครับโดยคุยกับเจแว่นเลยง่ายสุดแล้วเลือกการ์ดยังไงก็ได้ให้มันได้แต้มน้อยกว่า20นะครับ
おとなしくついてきなさい。
おい、乱暴はよせ。
ซึ่งผมว่าโอกาสมันเยอะอยู่แล้วที่เราจะได้น้อยกว่า20อย่างนี้นะครับล้มเหลว นะครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นมาแล้วกดข้ามไปได้เลยมันก็จะเป็นตอนจบให้เลยนะครับ สำหรับเนื้อเรื่องตอนจบแบบนี้นะครับก็คือ lynette อ่ะเขายังไขคดีไม่เสร็จนะน้องแบบพลังงานหมดก่อนก็คือเราสืบเบาะแสช่วยน้องไม่ได้นั่นแหละก็คือในเนื้อเรื่องลูปแรกอ่ะนักเดินทางเขาหาเบาะแสช่วยน้องจนน้องอ่ะ จับเจแว่นได้นะครับแต่ตอนเนี้ยเหมือนเราอ่ะ <laughs> เป็นลิงนะตอบผิดหมดเลยน้องก็เลยแบบ คิดต่อไม่ไหวนะครับก็เลยจะทิ้งเนื้อเรื่องตรงนี้ไปแล้วก็ไปช่วยน้องนะครับที่เป็นสัตว์ในสมาคมนะครับที่ถูกจับเป็นลักลอบขนส่งสินค้าผิดกฎหมายนี่แหละนะก็ไปช่วยน้องหมาน้องแมวนะครับก็เป็นตอนอีกตอนนึงที่แบบ เอ็นดูน้องอ่ะเอ็นดูน้องเหมือนกันอันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับที่แบบไปช่วยน้องที่แบบยังติดอยู่ในสมาคมนะครับ
私は自身の仕事の価値とフォンテーヌの人々がなすこと。
ตอนจบแบบต่อมานะครับ ก็เป็นตอนจบเกี่ยวกับโรงละครนะครับ เพื่อนๆก็มาที่การตัดสินใจตรงนี้ได้เลย คุยมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะมี choice ให้เราเลือกกลับไปที่งานเลี้ยงก่อนดีกว่านะครับ choice แรกเลย
パーティーに戻るのね。
แต่น้องไม่อยากกลับไปนะครับ
ううん、あなたに。
ในระหว่างที่เราเล่นเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะมีมินิเกมต่างๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ ส่งผลต่อเนื้อเรื่องนะครับ ก็เล่นๆขำๆจอยๆไปได้เลยนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเลือกตอนจบนะครับ ว่าเราจะจบแบบดูสถานการณ์เงียบๆ หรือว่าแสดงท่าทีเป็นว่าเราไม่รู้ว่า น้องของจีเลียพูดเรื่องอะไรนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกช้อยไหนก็ได้นะครับ
あの手紙は。ジーナ。
監督、みんなで。
まずい時に来ちゃったかも。
แต่ละช้อยก็จะให้ตอนจบคนละแบบกันนะครับ ลูปตอนจบแบบ lynette กับเรานั่งดูละครเวทีนะครับ ก็เนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นประมาณว่า ลินนี่นะครับขอให้ lynette เนี่ยเข้าร่วมแสดงในละครเวทีเพื่อที่ลินนี่นะครับจะแอบไปสืบเรื่องคดีของน้องบอนนี่ที่เราเคยทำผ่านมาแล้วนั่นแหละ เนื้อเรื่องมันจะต่อกันนะครับ พอ lynette รับปากแล้วก็มาที่โรงละครนะครับ ก็เป็น story ต่างๆนะ น้อง lynette เนี่ยแต่เดิมทีน้องก็ไม่อยากแสดงอยู่แล้วนะครับ แล้วได้บทมาเนี่ยเหมือนบทเอื้อให้น้อง lynette เนี่ยเป็นนักแสดงนำเพราะว่าน้องมีชื่อเสียงนะครับทำให้คนเนี่ย
最近のうん。
อยากเข้ามาดูละครเวทีรอบนี้แต่ว่า
邪魔が入らないといい。
lynette นะอยากให้จีเลียนะครับที่เป็นนักแสดงที่แสดงเก่งนะเขาได้บทนำไปนะครับ ก็เลยเกิดการ พลิกล็อกบทกันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่น่ารักนะ แต่ว่าถ้าเป็นในมุมแบบเรื่องจริงอะ lynette อะทำไม่ถูกนะครับ เพราะว่า เราเซ็นสัญญาที่จะแสดงไปแล้ว แต่อยู่ๆมาขอยกเลิกอะไรเงี้ย เป็นเรื่องที่แบบ มันก็ไม่ได้แหละ แต่ว่าในเรื่องของเกมเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ ดูแบบ enjoy เอาได้อยู่นะครับ ตอนจบอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ ให้เรากลับมารับ quest ตรงนี้ได้เลย ปิดฉากนะครับ คุยกับผู้กำกับเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ หลังจากที่เราวนมาคุยกับผู้กำกับนะครับ เพื่อนๆสังเกตไอคอนตรงข้างๆเล่นอัตโนมัตินะคำว่าข้าม นะครับ เพราะว่าเราเล่นสคริปต์ตอนจบแบบแรกมาแล้วเราสามารถข้ามเนื้อเรื่องได้เลย เพราะว่า dialogue มันเหมือนกันนะ แล้วก็มาเลือกแสดงเธอพูดอะไรฉันไม่เข้าใจแบบแกล้งเป็นว่าน้องตีมึนนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกการ์ดนะครับ ซึ่งโอกาสชนะมันชนะอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าเขาเอาแค่6แต้มแล้วเรามีความร่วมมือ5แล้วนะครับ หยิบจั่วใบไหนมาก็ได้ นะครับ 1 6 พอดีผมก็ชนะอยู่แล้วนะครับ ชิวๆเลย
うん、
คือมันเหมือนล็อกตอนจบนี้ไว้แล้วนะครับ
私もわからない。
ตอนจบแบบนี้นะครับ ก็คือน้องของจีเลียนะครับเนี่ยน้องคนขวามือมาขอโทษ lynette นะครับ เรื่องที่ส่งจดหมายขู่ให้ถอนตัวไปนะครับน้อง lynette ก็บอกว่าไม่ถือสาหรอกถ้าเป็น lynette ถ้าลินนี่โดนก็อาจจะ lynette ก็อาจจะทำเหมือนกันนะครับ ก็เป็นตอนจบที่น่ารักดี แล้วตอนถ่ายรูปเนี่ย น่ารักมากก็คือ ตากล้องนะครับบอกให้ lynette อ่ะยิ้มแบบธรรมชาติไม่แบบว่าแกล้งยิ้มนะครับทำยังไงก็ได้ แล้วน้องก็เลยหันไปมอง Traveler นะครับหรือว่านักเดินทางหรือว่าเรานั่นเองนะครับ แล้วน้องก็ยิ้มออกมาแบบจริงใจนะครับ ก็เป็นตอนจบแบบถ่ายรูปหมู่นะครับ ทุกคน happy นะ
この世に純
สำหรับตอนจบแบบสุดท้ายนะครับ เป็นตอนจบที่ speedrun นะครับกลับมาที่ quest การตัดสินใจเลย นะครับ แล้วก็กลับไปหา lynette อีกรอบหนึ่ง นี่อย่างที่ผมบอกว่าตอนที่เพื่อนๆเล่นมานะครับ
拾ったカードは。
มันจะมี dialog คำว่าข้าม กดข้ามได้เลย พอข้ามมาแล้วนะครับ มันก็จะมี choice ให้เราเลือกนะครับ เราเลือกข้อนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรเลย ก็คือจะไปเดทอย่างเดียวนะ คือ เป็นเควสแฮงเอาท์คือไปเดทกับตัวละครใช่ไหม แต่ว่า quest ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเรื่องค่อนข้างตึงนะครับ แล้วไม่มีการเดทเกิดขึ้นเลย ก็จะเป็นข้อนี้แหละ ถ้าใครอยากเดทก็มาเดทเลย นะครับ
え？
แบบไม่สนใจอะไรจะเดทอย่างเดียวนะครับ
それはつま。
จบแล้วนะครับ ก็ lynette อยู่ในโหมด Standby นะครับ ไม่ต้องทำอะไร มีความสุขสนุกไปกับ Traveler นะครับก็มีน้องบอนนี่มาด้วยนะครับ เป็นแมวที่หลงมาในเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ น่ารักมากๆเลย ก็เป็นตอนจบแบบได้เดทกันแล้วจริงๆนะครับ ครบทั้ง 5 แบบแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมดู Achievement นะครับ ว่าเราได้ครบ 3 ชิ้นหรือยัง นี่นะครับ เราจะได้ Achievement 3 ชิ้นเลย ตัวชี้วัดนะครับ Speed Run แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ นี่ 3 ชิ้นนี้อย่าลืมมากดรับด้วย ได้ทั้งหมด 30 Primo Gem นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ สามารถมากดรับตรงนี้ได้เพิ่มอีกนะครับ ฟินฟินเลย ฟินฟินเลยนะครับ ได้มา 60 Primo Gem นะ แล้วก็วัสดุการอัพตัวละครของน้องนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิจกรรม Hangout ของ Lynette นะครับทำ quest ออกมาได้ดีมากๆ สนุกมาก เล่นแล้วไม่ง่วงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายชอบเสพเนื้อเรื่องเนี่ย ผมแนะนำ quest ของ lynette เลย น่ารักสุดๆ ก็ลองไปเล่นดูอาจจะมีเนื้อหา dark ไปบ้าง แต่ว่า ก็เป็นมุมแบบตีแผ่ความจริงละกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือว่าชอบ Genshin Impact นะครับ ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ มันเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย ก็คือจริงๆอ่ะผมจะไม่ทำแล้วนะ แต่ว่า มีเพื่อนๆนะครับ บางคนเขารอคลิป Hangout จากช่องผมด้วย เพราะว่า Content Creator ท่านอื่นอ่ะเขาก็ทำเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วช่องผมแบบ ผมคิดว่าคงไม่มีใครตามมาดูหรอกมั้ง เขาอาจจะไปทำกับ ท่านอื่นไปแล้วอะไรเงี้ยสรุปก็ยังมีคนที่รอจากช่องผมนะครับอันนี้ขอบคุณมากๆเลยก็เป็นกำลังใจที่ทำให้ผมกลับมาทำต่อนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ ฝากกด Like กดแชร์หรือว่า Comment ให้กำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับบ๊ายบาย